ผู้วินิจฉัยบทที่11 เยฟทาคนกิเลอาดเป็นนักรบผู้กล้าหาญแต่ท่านเป็นบุตรของหญิงโสเภณี กิเลอาดเป็นบิดาของเยฟทา ภรรยาของกิเลอาดมีบุตรชายหลายคน และเมื่อบุตรเหล่านั้นโตขึ้นแล้วจึงขับไล่เยฟทาออกไปโดยกล่าวว่า เจ้าจะไม่มีส่วนในมรดกของพ่อเรา เพราะตัวเจ้าเป็นลูกของหญิงอื่น เยฟทาจึงหนีจากพี่น้องของตนไปอยู่ในแผ่นดินโทบ พวกนักเลงก็สมทบกับเยฟทาและไปกับท่าน ต่อมาภายหลังคนอัมโมนได้ทำสงครามกับคนอิสราเอล และเมื่อคนอัมโมนทำสงครามกับอิสราเอลนั้น พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาด ก็ไปรับเยฟทาจากแผ่นดินโทบ พวกเขากล่าวกับเยฟทาว่า จงมาเป็นหัวหน้าของเราเพื่อเราจะต่อสู้กับคนอัมโมนได้ แต่เยฟทากล่าวกับพวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดว่าพวกท่านเองไม่ใช่หรือที่เกลียดข้าพเจ้าและไล่ข้าพเจ้าออกจากบ้านบิดา ทำไมตอนนี้ท่านจึงมาหาข้าพเจ้าเมื่อท่านตกยากเล่า พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดจึงกล่าวกับเยฟทาว่า เหตุที่เรากลับมาหาท่านเวลานี้ ก็เพื่อท่านจะไปกับเราและต่อสู้กับคนอัมโมน แล้วมาเป็นประมุขของเราชาวกิเลอาดทั้งหมดเยฟทาจึงกล่าวกับพวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดว่า ถ้าพวกท่านให้ข้าพเจ้ากลับไปเพื่อต่อสู้กับคนอัมโมน และพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองจะเป็นประมุขของท่าน พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดจึงกล่าวกับเยฟทาว่า พระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างเรา เราจะทำตามคำของท่านแน่ เยฟทาจึงไปกับพวกผู้ใหญ่ ของกิเลอาด และประชาชนก็ตั้งท่านให้เป็นประมุข และเป็นหัวหน้าเหนือพวกเขา แล้วเยฟทาก็กล่าวคำที่ตกลงกันทั้งสิ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ในเมืองมิสปา เยฟทาจึงส่งผู้สื่อสารไปยังกษัตริย์ของคนอัมโมนถามว่า ท่านมีเรื่องอะไรกับข้าพเจ้า ท่านจึงยกมารุกรานแผ่นดินของข้าพเจ้า กษัตริย์ของคนอัมโมนตอบผู้สื่อสารของเยฟทาว่า เพราะเมื่ออิสราเอลออกมาจากอียิปต์ ได้ยึดดินแดนของเราไป ตั้งแต่แม่น้ำอาราโนนถึงแม่น้ำยับบอก และแม่น้ำจอร์แดน บัดนี้ขอคืนดินแดนเหล่านั้นเสียโดยดี และเยฟทาก็ส่งผู้สื่อสารไปหากษัตริย์ของคนอโมนอีกให้กล่าวว่าเยฟทากล่าวดังนี้ว่าอิสราเอลไม่ได้ยึดดินแดนของโมอับหรือดินแดนของคนอโมน แต่เมื่อออกจากอียิปต์อิสราเอลได้เดินไปทางถิ่นทุรกันดารถึงทะเลแดง และมาถึงคาเดชอิสราเอลจึงส่งผู้สื่อสารไปยังกษัตริย์เอโดมกล่าวว่าขอให้พวกเรายกผ่านแผ่นดินของท่านไปแต่กษัตริย์เอโดมไม่ฟังและพวกเขาได้ส่งคำขออย่างเดียวกันไปยังกษัตริย์โมอับด้วย แต่ท่านก็ไม่ยอมดังนั้นอิสราเอลจึงอยู่ที่คาเดชแล้วพวกเขาก็เดินไปในถิ่นทุรกันดารอ้อมแผ่นดินเอโดมและแผ่นดินโมอับและมาทางด้านตะวันออกของแผ่นดินโมอับ และตั้งค่ายอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำอาราโนน แต่ไม่ได้เข้าไปในพรมแดนของโมอับเพราะว่า แม่น้ำอาราโนนเป็นพรมแดนของโมอับ อิสราเอลจึงส่งผู้สื่อสารไปหาสิโหนกษัตริย์อโมไรต์กษัตริย์กรุงเฮชโบน อิสราเอลเรียนท่านว่า ขอให้พวกเรา ยกผ่านแผ่นดินของท่านไปอย่างที่ของเรา แต่สิโหนไม่ไว้ใจอิสราเอลจึงไม่ให้พวกเขายกผ่านเขตแดนของตน ฉะนั้นสิโหน จึงได้ระดมพลทั้งสิ้นของท่าน ตั้งค่ายอยู่ที่ยาฮาส และสู้รบกับอิสราเอลแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงมอบสิโหนและประชาชนทั้งหมดของท่านไว้ในมืออิสราเอล พวกเขาก็พ่ายแพ้ไป ดังนั้นอิสราเอลจึงยึดครองดินแดนทั้งสิ้นของคนอโมไรต์ชาวแผ่นดินนั้น และพวกเขายึดเขตแดนทั้งหมดของคนอโมไรต์ ตั้งแต่แม่น้ำอาราโนนถึงแม่น้ำยับบอก และตั้งแต่ถิ่นทุรกันดารถึงแม่น้ำจอร์แดน บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลได้ขับไล่คนอโมไรต์ออกเสียต่อหน้าอิสราเอลประชากรของพระองค์ ส่วนท่านจะมาถือเอาเป็นกรรมสิทธิ์อย่างนั้นหรือท่านไม่ถือกรรมสิทธิ์สิ่งซึ่งพระเคโมชพระเจ้าของท่านมอบให้ท่านยึดครองหรือ เช่นเดียวกัน ที่ใดที่พระยาเวห์พระเจ้าของเรามอบให้เรา เราก็จะยึดครองที่นั้นด้วย และบัดนี้ ท่านจะดีกว่าบาลากบุตรสิปโปกษัตริย์โมอับหรือ เขาเคยบาดหมางหรือเคยต่อสู้กับอิสราเอลหรือเมื่ออิสราเอลอาศัยในเมืองเฮชโบนเมืองอาโรเออร์และชนบทของเมืองนั้นๆ ตลอดจนอาศัยในเมืองทั้งสิ้นที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำอาราโนนถึง300ปี ทำไมท่านไม่เอาคืนเสียในเวลานั้นเล่า ฉะนั้น ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่ทำผิดต่อท่าน แต่ท่านกำลังทำผิดต่อข้าพเจ้าโดยทำสงครามกับข้าพเจ้า ขอพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นตุลาการได้ตัดสินคดีระหว่างคนอิสราเอลกับคนอัมโมนในวันนี้แต่กษัตริย์ของคนอัมโมนไม่ได้เชื่อฟังคำของเยฟทาซึ่งท่านส่งไปให้ คำบนของเยฟทา แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็สถิตกับเยฟทาท่านจึงเดินผ่านกิเลอาดและมนัสเส และผ่านมิสปาแห่งกิเลอาด และจากมิสปาแห่งกิเลอาดท่านเดินผ่านไปยังคนอัมโมน และเยฟทาบนต่อพระยาเวห์ว่าถ้าพระองค์ทรงมอบคนอัมโมนไว้ในมือของข้าพระองค์จริงๆแล้ว คนใดที่ออกมาจากประตูบ้านของข้าพระองค์เพื่อต้อนรับข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์มีชัยกลับมาจากคนอัมโมนนั้นคนนั้นจะเป็นของของพระยาเวห์ และข้าพระองค์จะถวายคนนั้นเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแล้วเยฟทาจึงยกข้ามไปต่อสู้กับคนอัมโมนและพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านและท่านได้ประหารพวกเขาจากเมืองอาโรเออร์จนถึงที่ใกล้ๆเมืองมินิตรวม20เมืองและไกลไปจนถึงอาเบลเครามิม ผู้คนล้มตายมากคนอัมโมนถูกปราบจนราบคาบต่อหน้าคนอิสราเอล บุตรหญิงของเยฟทา แล้วเยฟทาก็กลับมาบ้านที่มิสปานี่แน่บุตรหญิงของท่านถือรมนาเต้นโลดออกมาต้อนรับท่านเธอเป็นบุตรหญิงคนเดียวนอกจากบุตรหญิงคนนี้ท่านไม่มีบุตรชายและบุตรหญิงเลยและเมื่อท่านเห็นเธอแล้วท่านก็ฉีกเสื้อผ้าของท่านกล่าวว่าโอ้ลูกเอ๋ยเจ้าทำให้พ่อแย่แล้วเพราะเจ้าเป็นเหตุให้พ่อทุกข์มากเพราะพ่อได้อ้าปากบนต่อพระยาเวไว้และจะคืนคำก็ไม่ได้เธอจึงพูดกับบิดาว่าคุณพ่อเมื่อท่านอ้าปากบนต่อพระยาเวไว้อย่างไร ขอให้ท่านทำกับลูกอย่างนั้นเถิดเพราะพระยาเวได้ส่งแก้แค้นคนอัมโมนผู้เป็นศัตรูเพื่อท่านแล้ว และเธอพูดกับบิดาของเธอว่าลูกขอสิ่งหนึ่งคือขอให้ลูกอยู่ตามลำพังสัก2 เดือน ลูกจะได้ไปยังภูเขาร้องไห้คร่ำครวญถึงความเป็นพรหมจารีของลูกร่วมกับเพื่อนๆของลูกท่านจึงตอบว่าไปเถิดและท่านก็ปล่อยเธอไป2 เดือนเธอก็ออกไปกับเพื่อนๆของเธอแล้วร้องไห้คร่ำครวญถึงความเป็นพรหมจารีของเธออยู่มาเมื่อครบ2 เดือนแล้วเธอก็กลับมาหาบิดาของเธอและท่านก็ทำกับเธอตามที่ได้บนไว้เธอยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับชายใดเลยและก็เป็นธรรมเนียมในอิสราเอลที่บุตรหญิงของอิสราเอลจะไปร้องไห้ไว้ทุกข์ให้บุตรหญิงของเยฟทาคนกิเลอาดปีละ4 วัน